不知道为了什么，忧愁它为了自我。我每天都在祈祷，会赶走爱的寂寞。那天起，你对我说，永远的爱着我，千言和万语随风了过，不知道为了什么，忧愁它为了着我。我每天都在祈祷，会赶走爱的寂寞。อย่ามาสำออยคนร้อยเล่ห์หัวใจโลเลล่อหลอกไว้ เกลียดจริงจริงกลัวฉันกลัวใจ หลีกไปให้ไกลอย่าได้เจอ นึกถึงคำเธอพรอดรำพัน กับฉันทุกวันละเมอ เกือบช้ำคำหวานเธอ พร่ำเพ้อเหมือนลม รำเพยเกลียดคนหลายใจคนไร้ค่า ร้อยพันมารยาท่าเฉย เที่ยวหวานคาลมหวังชม เชยอย่ามาหวังเลยคนล่อลวง ขอบพระคุณค่ะ谢谢谢谢大家大哥啊谢谢了
โอ้โหนักร้องของเราวันนี้นะครับสวยงามมากเลยนะครับ
谢谢ขอบพระคุณค่ะ
ครับขออนุญาต ประชาสัมพันธ์ช่วงต่อไปเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับในช่วงถัดไปนะครับก็จะพบกับเพลงจีนสากลของเติ้งลี่จวินอีกแล้วนะครับซึ่งจะเต็มอิ่มกับอีก4บทเพลงเลยนะครับโดยบทเพลงแรกนะครับจะพบกับคุณเอ๊ะพิมชดารุ่งพิรมอีกก่อนนะครับในบทเพลง ฮัวซินนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ ไพเราะของเติ้งลี่จวินอีกเพลงหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มาต่อกันด้วยอีก3บทเพลงซึ่งจะขับร้องโดยคุณหลินหลินอินไทยแลนด์นะครับหรือว่าคุณฐปรัตน์ธน